ยามดีผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดจอมผานในวง ผู้เล่นหมายเลขสี่ สี่เดชวัฒน์นันตเสนหมายเลขเก้าจักริดจิตสบายสัญญาณนกหวีดจากผู้ตัดสิน สัญญาณมาดูความเรียบร้อยแล้วโค้งโค้งโอ้ยเรา ครับ สุรชัยชาวนา สุรชัยตรงกลางแล้วทุบออกมาได้ฤทธิศักดิ์อ้าวลื่นลื่นลื่นเอกโจนาธานแล้วแล้วแล้วโอ้โหเจอสองใส่ขวาแล้วโอ้โห ประตูที่สองของขอนแก่น เอฟซีทำได้ อือหือใส่ขวาของรัฐพลภูผารถ พีรพล ชิปบอกไปด้านขวาติด ติดแล้ว กิติศักดิ์ บอลด้านซ้ายอ้าวดูรีวาน นิ่ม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 ของทางดูรีวานทำได้แล้ว ไม่ไม่ได้ ผู้ทำประตูที่สามให้กับสโมสรขอนแก่น เอฟซี ผู้เล่นหมายเลขเก้าสิบห้า ดูริวานฟอร์ดาซินวา